สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ Oilly Diary วันนี้นะคะ คือออยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตอาการนะคะ หลังที่เราป่วย หลังจากที่เราหายป่วยจากอาการโควิดนะคะ ตอนนี้ออยหายป่วยจากอาการโควิดนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราไม่มีเชื้อเนี่ย ออยมีปัญหานั้นก็คือเกี่ยวกับการหายใจนะคะ คือหายใจเหนื่อยหอบนะคะ หายใจไม่สะดวก รู้สึกแบบฉันแบบสูดอากาศเข้าไปในร่างกายแล้วนะ แต่ทำไมแบบว่ามันหายใจเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มปอด จากที่รู้สึกว่า อากาศที่ได้เข้าไปอ่ะมันไม่เพียงพอนะคะ มันไม่เพียงพอต่อร่างกาย มันทำให้ฉันเหนื่อย ต้องการสูดหายใจเยอะๆ สูดอากาศให้เยอะให้เต็มปอด แต่แบบ คือมันไม่ได้อ่ะ เหมือนแบบจมูกเรามันโดนปิดกั้นไปครึ่งหนึ่งนะคะ คราวนี้ออยก็เลย ไปหาข้อมูลนะคะ เพื่อจะช่วยทำให้ออยหายใจได้คล่องขึ้น หายใจได้สะดวกขึ้นนะคะ นั่นก็คือการบริหารฟื้นฟูนะคะ ร่างกายหลังจากที่เราไม่มีเชื้อโควิดแล้วนะคะ ขอเน้นย้ำก่อนว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่ป่วยเป็นโควิดจะสามารถออกกำลังกายได้นะคะ คือ โดยส่วนตัวออยเป็นคนไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ระดับออกซิเจนปกตินะคะ ไม่มีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นออยสามารถทำได้ ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ เออควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะ โอเค เราไปที่ท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะวางมือสองข้างไว้ที่หน้าขานะคะ ตอนนี้ออยนั่งที่เก้าอี้อยู่นะคะ บางคนอาจแบบอาจจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ออยนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะคะ ออยนั่งที่เก้าอี้นะคะ เอามือวางไว้ที่หน้าขานะคะ แล้วก็ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะ แล้วก็หายใจเข้าปิดปาก หายใจทางจมูกนะคะ ออกอ้าปากนะคะ เอาใหม่นะคะ หายใจเข้า เวลาเอาแขนลงมานะคะ หายใจออกเราใช้อากาศออกฝั่งปากนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ โอเคค่ะ เราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวออยจะนับให้นะ หายใจเข้ายกมือ อ่า ยกมือ แล้วก็หายใจเข้านะคะ ยกมือหายใจเข้า หายใจออก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบไปแล้วท่าแรกนะคะ ต่อไปไปต่อกันที่ท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองนะคะ ทิ้งมือนะคะ ตามลำตัวนะคะ ทิ้งมือซ้ายมือขวาตามลำตัวนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกมือขึ้น หายใจเข้าทางจมูก เอามือลง หายใจออกทางปาก เอาใหม่นะคะ หายใจเข้าทางจมูก แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ ต่อไปท่าที่สามค่ะ ท่าที่สามนะคะ เราจะเอามือซ้ายนะคะ วางไว้บนอกนะคะ มือขวาเอาวางไว้ใต้ราวนมนะคะ กระดูกซี่โครงนะคะ ใต้ราวนมกระดูกซี่โครงตรงนี้นะ แล้วก็หายใจเข้านะคะ หายใจเข้าทางจมูก ออกทางปากเหมือนเดิมนะคะ เราจะรู้สึกว่าจังหวะที่เราหายใจเข้าเนี่ย เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะแบบสูดอากาศขึ้นนะคะ พอเราหายใจออก ตรงเนี้ยท้องเราจะป่องนะคะ โอเคค่ะ เราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปค่ะ ท่าที่สี่นะคะ จังหวะแต่ละท่านะคะ ช่วงพักแต่ละท่า ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยนะคะ พักก่อนประมาณหนึ่งนาทีแล้วค่อยต่อด้วยท่าใหม่นะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันด้วยท่าที่สี่ ท่าสุดท้ายค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เราใช้มือทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ใต้หน้าอกนะคะ ตรงช่วงกระดูกซี่โครงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็หายใจเข้าทางจมูกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หายใจออกทางปาก เหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้ สิบ ครั้งนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ นี่ละค่ะ นี่ก็เป็น สิบ ท่านะคะ ในการบริหารร่างกายหลังจากที่เราป่วยจากอาการโควิดนะคะ เป็น สิบ ท่าบริหารการสูดอากาศนะคะ การฝึกบริหารลมหายใจเข้าและออกนะคะ เพราะว่าคนที่ป่วยเป็นโควิดนะคะ หลังจากที่ หายจากอาการโควิดนะคะ ปอดเรานะคะถูกทำลายไปนะคะทำให้ระบบการหายใจมันไม่ปกติเหมือนแต่ก่อนนะคะ หายใจไม่เต็มปอดหายใจไม่สะดวกนะคะ อันนี้ก็เป็นการท่านะคะ อันนี้ก็เป็นท่าบริหารนะคะ เพื่อทำให้เราอะฝึกกำหนดลมหายใจนะคะทำให้เราหายใจโล่งขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ